ตอนนั้นเนี่ยผมผมยังไม่ได้ทำเรื่องจีนเลยนะครับ ผมผมยังอยู่ที่กรมสารนิเทศ แล้วก็ โดยโดยบังเอิญเนี่ย นายเฮนรี คิสซิงเจอร์ตอนนั้นก็เป็นที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคง ของประธานาธิบดีนิกสัน เดินทางผ่าน กรุงเทพนะก่อนหน้านั้นเขาก็ไปแวะที่ไส้งอนมาก่อน ก็ตอนนั้นเนี่ย ท่านทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเนี่ยก็ได้เชิญผมนะซึ่งเป็นเป็นเด็กมาก ไปร่วมรับประทานอาหารเช้ากับเฮนรี คิสซิงเจอร์ด้วยแต่ก็มีผู้ใหญ่อีกหลายคนไปร่วมด้วยนะ มีคุณสุลักษณ์ศิวรักษ์มีหัวหน้ากองในกรมสารนิเทศเองคุณนิสัยเวชชาชีวะ ไปร่วมรับทานอาหารเช้ากับเฮนรี คิสซิงเจอร์ก็มีการ คุยกัน ทั่วไปก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับสงครามเวียดนาม ก็ คิสซิงเจอร์ก็ปรารภขึ้นมาว่าแล้วแล้วสงครามเวียดนามเนี่ย วิธีที่จะ ยุติสงครามเวียดนามเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับคุณสุลักษณ์ศิวรักษ์เนี่ยก็ ตอบออกมาบอกว่า กุญแจที่จะ แก้ไขปัญหาสงครามเวียดนามเนี่ยอยู่ที่จีน นะ ผมยังจำได้ดีว่าเฮนรี คิสซิงเจอร์ก็อึ้งไป นะแล้วแล้วก็เราก็เปลี่ยนเรื่องการสนทนาไปเป็นกลับไปเป็นเรื่องสงครามเรื่องอะไรเรื่องอื่นนะ ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าที่จริงแล้วเนี่ย คิสซิงเจอร์เนี่ย กำลังจะไปเยือนจีนนะโดยผ่านเข้าไปทางปากีสถาน ใช้เครื่องบินปากีสถานเข้าไปในเมืองจีน และผู้ผู้ที่ติดตามเฮนรี คิสซิงเจอร์มามาเมืองไทยตอนนั้นเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจีนทั้งนั้น
ครับ อืมแต่แต่เราเรามาทราบทีหลังหลังจากนั้นแล้ว
เราไม่ทราบ เรามาทราบทีหลัง
ครับ
เรามาทราบทีหลังหลังจากที่เขา กลับไปสหรัฐแล้วแล้วก็ออกข่าว คุณก็คงจะจำได้ว่า พอคิสซิงเจอร์ไปถึงปากีสถานแล้วเนี่ย นะถึงอิสลามาบาดแล้วเนี่ยก็นายว่าป่วยนะเขาก็พาไปบอกว่านายว่าไปพักแถวแคชเมียร์นะก็บอกว่าพักไม่ต้องการให้ใครมามาเยี่ยมนะหลายวันแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเขาบินตรงเข้าปักกิ่ง
ครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนท่านเตชเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งโดยที่เราก็ไม่รู้ตัว
เราไม่รู้ตัวครับครับก็หลังจากนั้นเนี่ย
ในตอนนั้น ครับ
ในปี สองห้าหนึ่งสี่เนี่ยก็ได้มีการตกลงกันว่า สหรัฐ อาจจะเลิกนะฮะ ที่ว่าจะห้ามไม่ให้สาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นผู้แทนของจีน ในสหประชาชาตินะฮะ แล้วแล้วก็จะได้นำไปสู่การที่ ประธานาธิบดีนิกสัน ไปเยือน จีนไปเยือนปักกิ่ง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งห้า
ครับในตอนนั้นถือว่าในมิติทั้งการทูตเรื่องการต่างประเทศนี่เป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องใหญ่มากๆครับเพราะว่าเป็นการเป็นเป็นการเป็นจุดเปลี่ยนผ่าน ของการต่างประเทศของโลกนะฮะที่สำคัญมากเมื่อปี สองห้าหนึ่งสี่ เมื่อสาธารณรัฐประชาชนจีนได้เข้าไปเป็นผู้แทนของจีน ในคณะมนตรีความมั่นคงแล้วก็เป็น เป็นผู้แทนของจีนในสหประชาชาติ
ช่วงนั้นมันเป็นจังหวะผมคิดว่าความบังเอิญ บรรจบกันของสองกระแสประวัติศาสตร์ด้านหนึ่งคือแรงกดดันไปที่ จีนกับอเมริกา อีกด้านหนึ่งไทยเราก็เจอภาวะที่ต้องปรับนโยบายอย่างเร่งด่วน ของไทยเราก็คือ สงครามเวียดนามใกล้จะจบแล้วความจริงเราเห็นสัญญาณแล้วล่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดห้าคือปีที่เราไปเนี่ยกรกฎาใช่ไหมครับ ไส้งอนแตกนี่เมษา แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เห็นแล้วพ่ออเมริกา ขนคนกลับละ ผ่านไทยเราด้วยนี่ เพราะว่าเราเนี่ยมีฐานทัพอเมริกัน ทำสงคราม เวียดนามเนี่ย ไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด จุด สนามบินตาคลีนครพนมอุดรอุบลเนี่ยนะล้วนแล้วแต่เป็นฐานทัพที่เครื่องบินออกจาก เราไปถล่มเวียดนามเหนือเกือบทุกวัน ฉะนั้นยังไงยังไงถ้าอเมริกาถอน เราอยู่ข้างอเมริกามาตลอด จีนมองเราเป็นศัตรู ถ้าเรา ไม่มีอเมริกาหนุนหลังเราแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเห็นข้างบ้านเรา เวียดนาม กัมพูชาลาว เราคือโดมิโนตัวต่อไปคำว่า domino theory มันเกิดช่วงนั้น ว่าเราคือ โดมิโนตัวที่จะตกหล่นกลายเป็นส่วนหนึ่งของ คอมมิวนิสต์จีนอินโดจีนแล้วก็ไทย เรามีนายกรัฐมนตรีชื่อหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช และมีคุณอนันต์ปัญญาชุนตอนนั้นน่าจะเป็น ทูตอยู่ที่ ยู เอ็น ขณะเดียวกันฝั่งของอเมริกาเนี่ยไทยเราก็ จับตาดูแล้วล่ะเพราะว่า นายประธานาธิบดีนิกสันส่งเฮนรี คิสซิงเจอร์รัฐมนตรีต่างประเทศ มา ที่จีน เจ็ดหนึ่งมั้งหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง สี่ สามสี่ปีก่อน แล้วเชื่อไหมว่าเฮนรี คิสซิงเจอร์เนี่ยผ่านไทยด้วยตอนที่จะแอบเข้าไปจีน เพราะว่าผมเนี่ยนั่งอยู่ที่โรงแรมเอราวัณ เอราวัณสมัยก่อนนะครับ เอราวัณไม่ใช่เอราวัณปัจจุบันแต่ที่เดียวกันนั่นแหละ โรงแรมเอราวัณสมัยนั้นเป็นโรงแรมคลาสสิก ที่ ราชการนักการทูตทั้งหลายแหละ ถ้ามากรุงเทพต้องผ่านไปที่นั่น ผมก็นั่งกิน ค่ำหนึ่งผมนั่งกิน ข้าวกับเพื่อนปกติจะแวะไปที่โน่น ก็มีคนมากระซิบบอกเมื่อกี้นะ เฮนรี คิสซิงเจอร์เช็คอิน ผมเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้น มันทำไม เพราะว่าผมตามข่าวอยู่บอกว่าเฮนรี คิสซิงเจอร์เนี่ยกำลังเดินทางไปประเทศใดประเทศหนึ่งไม่รู้แล้วบอกว่าเกิดอาการปวดท้อง แล้วก็จะไม่อยู่ สองสาม วัน ตอนนั้นก็ไม่มีใครสงสัยอะไรนะแต่ทำไมโผล่มากรุงเทพล่ะปวดท้องอ่ะนะ ปรากฏว่าภายหลังรู้มาภายหลังแล้วแกก็ไปนอนที่บ้านสถานทูตอเมริกันที่ถนนวิทยุนี่แหละ แล้วก็ดูเหมือนว่าแกก็จะนัดพบหลายท่าน เป็นนักปัญญาชนคนไทยบ้างเป็นนักการทูตไทยบ้างกินข้าวเช้าที่สถานทูตอเมริกันก่อน ออกจากสนามบินไทยไปปากีสถานเพื่อนั่งเครื่องบินเข้า แอบเข้าเมืองจีนโดยไม่มีใครรู้ อ๋อเส้นทาง สู่สันติภาพเนี่ยผ่านไทยเหมือนกันผมบอก <laughs> จากนั้นย้อนกลับไปเนี่ยจะมีร่องรอยของการที่ เราไม่รู้ว่าเขามาแจ้งเราก่อนหรือเปล่านะแต่ผมไม่เชื่อว่าเขามาบอกเราหรอกเป็นความลับสุดยอดแต่เขามาซาวเสียง ว่าในกรณีที่ถ้าอเมริกา กับจีนจะคุยกันเนี่ย เราคิดยังไงคล้ายๆอย่างนั้น
ครับ
แต่ว่ารัฐบาลไทยก็ไม่รู้นะ เพียงแต่ว่านักการทูตอเมริกันสมัยนั้นเนี่ยจะซาวเสียงปัญญาชนไทย หรือคนที่มีประสบการณ์ แต่ก็ไม่บอกความจริงอะไรทั้งหมดหรอก คือหลอกล่อเพื่อจะรู้ บรรยากาศอารมณ์เป็นยังไง ดังนั้นก็ชัดเจนว่า สัญญาณมันออกมาบอกแล้วแต่ไทยอยู่ในฐานะที่ยากหน่อยเพราะถ้าเรามองอินโดจีนเนี่ย เขาอยู่ข้าง จีน เราอยู่ข้างอเมริกา มองลงไปสิงคโปร์ มองลงไปมาเลเซีย เขาไกลจาก อินโดจีนมากฉะนั้นเขานโยบายเขาก็ปรับตัว
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง